สบายดีน้องแก้วเด้อปัตโตะเอาว่าเอาว่าจะใช่ใช่กันน้องถวยปัตสบายดีเด้อสามคนเด้อน้องจ้อยน้องดาวน้องถวยเอาไปไปกินเที่ยงเด้อนี่เห็ดเที่ยงเห็ดเที่ยงหับไปไว้นี่นักชอบเฮ้ยบุจักใครบุจักจันจ้องน้องดาวเลย แลแล,แล้วขึ้นล่างล่านตอมาหนิส่งให้สั่นเลยเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้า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 ไม่ได้ขึ้นขึ้นล่างล่านตอกแล้วมันนี่ บสบายดีพี่น้องบสบายดีสบายดีทุกคนทักทายสบายดีพี่น้องเบัดสุขสุขคนพี่น้องเนาะย้ำเศร้าพี่น้องไอ้เนาะมื้อนี้เสาร์วันศุกร์เราพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เก่าวงปลายเนาะทุกคนเนาะเป็นเวลาเก่าวงปายตอนนี้อากาศฮอนพี่น้องไอ้ตอนนี้ยังบนหนาวอากาศยังบนหนาวยังแบบ น้องฮอนเอาหลายเนาะททายสบายดีพี่น้องบัวชียูพังไทยพังลาวเละต่างประเทศเด้อมูเพื่อนลุงป้าเอาอ่าเบิดทุกคนพี่น้องตอนนี้ตุสิษก็ได้เดินทางมาทางเฮือนของน้องจ้อยหรือลุงแก้วน้องหลา่าและน้องไม้พี่น้องเนาะอ่าก็ได้มาอัปเดตทางพี่เนาะว่าไงก่ามาอัปเดตเบิงซอยกัน แล้วก็ลักๆก็อยากให้เลี้ยวพร้อมกันสามลังเฮงดีน้อพี่น้องเนาะเฮงดีทุกคนเลยอ่าเฮงดีแล้วก็คือยังเฮื่อนน้องไม้นี่คิดว่าอยากให้เลี้ยวตามชัวรุ่มกับผู้ใหญ่พวน,นี้เพราะว่าวันที่เสาร์หาเดือนสิบสองนะพี่น้องส่วงวันคี่สมิมาดเมียตุสิตต้องได้ไปออกลุเนาะไปอย,อยู่อยู่อยู่ไทยอัศไดนนอนพุ่น โมเมนเป็นอาทิต hmm. ย์พุนประจักเนาะทุกคนเนาะกะแค่นว่าเนาะเฮือนนกไม้แล้วก่อนกะดีเนาะดีขึ้นตามหลังก็ได้หรือว่าถ้าว่ามันเร็วบอทันกะบ่เป็นอย่างเนาะมาเห็ดตามหลังก็ได้อยู่ดอกเนาะแต่ว่าคันเลี้ยวก่อนกะดีเนาะเท่าที่ล่มกันกำพลักผู้ใหญ่แหละพี่น้องเอยเนาะเอาอะไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนอพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งบอกขำโฆษณาให้แน่พี่น้องเลยเนาะ เอาส่วนว่าเสาเฮือนในทโทหาอะไรกินนี่อีกเหลืออีกสามมือ้อคนวะตอนนี้ันถอกแล้วถ่ายมันแหงก่อนทำว่ามันโบแหงขากแหลกเลื่อนแล้วมันสิแตกคน่ะเนาะ่ายการมื้อนี้ตุสิตก็ได้ซื่อแนวอยู่ในกินเนาะมาฝากลุงแก้วที่แรกไว้ซื้อปลาพี่นอ้องไม่ใช่ื้อปาลาอะไรบ้านี้ว่ตลาดบร่ได้เข้าตลาดบ้านนี้พี่นอ้องบร่ได้เข้าตลาดรลยการ คิดว่าขันชื่อปลามาอะไรยังมันแข็งเพื่อมาหอดอากาศมันห้อนแห้งแต่มันแดดเห็นว่าทุกคนในนอกนี่แดดบดีว่าเลยเนาะกันเลยว่า <c oughs> มาอะไรพอดีเวซื้อไข่เอาอยู่หันข้าเนาะซื้อไขออ่พอเพิ่นได้ทอดได้ต้มกินตอนเที่ยงตอนยังเนาะว่ากันไปซื้อไข่แตะหนึ่งพี่น้องเลยเนาะไป,ะปเดี๋ยว สิพาพี่พาน้องลงไปเยี่ยมไปส้มบึงเฮือนน้องหล่าเนาะมันเห็ดหอดใสแล้วพี่น้องเนาะกะจังไดจังไดก็ฝากพี่น้องิึงเด้อิึงคลิปใหม่ทุสิทธิ์แน่พี่น้องิึงบข่ขำโฆษณากดไลค์กดแชร์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะไปพี่น้องลงไปเิึงไปซ้มนํำกันทุกคนมาทุกคนเนาะ,ะตัดภาพมากะอน,น่องหล่ากำลังขึ้นโคงน้งเน๊แต่ยังมาเลีเ้ยวนาะยังเลี้ยบอขักพี่น้อง เดี๋ยวอ่าดูสิที่พาพีพาน้องเข้าไปเข้าไปหาไปเบิง่งไปชมน้ำกันเนาะ,ะเช็ดบัตรมือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถือไข่มือหนึ่งถือจอกอ่าอ่าหน่าอ,อ่าเฮ้ยลองเแดดสัมผัสเถอะ ทักเรียนแน่นิาะผู้ใดได้ใส่แว่นนะพี่น้องเนาะแบ็จะคือเท่ๆเนาะจะคือคนเล็กคนอย่างไปแว่นนั่นนี่องนี่เนาะแว่น ไม่ลุนเนี่ยสายปาร์ตี้เยอะนี่ฝ่ายนี้เนาะเห็ดหล่อเป็นอย่างแท้นี่เอาเดี๋ยวว่าผฟลายเนาะนี่สบายดีลุงแก้วเด้อปาร์ตเอามาว่าจะใช่โยมใช้กันน้องขุยปาร์ตสบายดีเด้อสามคนเด้อน้องจ้อยน้องดาวน้องถวยเอาไปไปกินเที่ยงเด้อนี่ เห็ดเทียงเห็ดเทียงอ่หับไปไว้นี่นักช้อปโอ้ยบบจักไข่บบจักจัจ่องเอ้ยเนาะอ่าจาวกันมือนี้ลุงแก้วว่าเสียเอาปลามาให้จาวโดยเข้าตลาดโดยได้ไข่ก็พอแล้วได้ไข่เนาะโทอดไข่ไปนทำเนาะโทอดไข่เอาทอดไข่เอาบัดบัดมือหน้าจังเอาปลาอ่ามึงได้เน็บเน็บเนี่ลุงแก้วเน็บเสีย บำรุงไข่ก็ได้อยู่ดอกเนาะโดูและนะฮอดขันใดได้นี่พากันฮอดขันใดเลยขึ้นโค้งบ่หน่โดยโดยขึ้นโค้งเอาทางหนาไปทางได้แต่เงีมันแงีนไปทางได้ทางหนานุงแก้วลงพุ่นเงียนออกไปใช้พุ่นเนาะ Rồi. Xe nào huyên khoảng nông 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 ăn nặng đào. đào, À. à. เสียงอากดังเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องขอโทษหลายๆเป็นอะไรน,น้องแก้วบุคคลครับพืชอ้า ันดังพี่น้องไงอ้น้องที่นี่มันดังกันเลยอ่าเฮาก็เลยปิดไว้ก่อนเนาะนีน่นี่กล้พอดีแล้กล้พอดีเลยนี่แข่งไม่ถือกับ <c oughs> ถ่ายรูปอากาศหนานวะนักใจเนาะ <c oughs> คนสร้างสร้างที่รอที่ชุดในโลกใส่ <c oughs> เห็ดมืเอเนียวจุดตาเนี่ย <c oughs> เจตตาได้ล ну? oh. no ิงล oh, no no. ินเล่นอันนั้นตู้เสียบวานเลยเด้ใส่แว่นเห็นยังอ่ะนะจอดอันนั้นข้อวานได้ใส่แว่นลดโคคอนทูข่าตาเ่าก็เลยเสียบตาบ้างนี่เสียบตานี่บ่ป้องกันหาเส้นนั่นแหละมันตรงกับกมันตรงกับสะพานเลยน้องดาวกันตั้งโตเอาเอาดิ่งบดเป็นเป็นวงดิ่งด้วเลยกองหน่ำจะเอาไปนี่ขู่ขู่กองน้ำอ่ะ คือน้องน้องดาวนี่เพิน่นอันพวกโค้งอยู่ทึ่งนี่เพิ่นก็เป็นบ่อ,อนี่หนสวมมาแล้วสวมมาหลายลังถือว่าหลายลังเลยผ่านมาหลายเลยเนาะจะเข่าสิบลังเลยจักจะเข่าสิบลังเลย,ย,ยแต่ละลังออเบีย้ยวเบิ้ลด้วยไม่ได <laughs> ้เชื่ <laughs> อลุงดาว <laughs> วัวจิตวัวล่างลังนี่ก็ยังเกือบเช่เลยลนะุงดาวผ่ <laughs> านมาสิบลังนะบ่ <laughs> แต่ละหลังนี่เบี้ยวเบิดโอ้ยน่องน้องหล่าว่ะหอวยดาวสิลงเนียลงแม่โอ้น้องหล่าเด้อพี่น้องเด้อเออบ่ได้บ่ได้โค้งไปหาเด้อน้องล่าเด้อแดดช้ำตีบาบพากันอยู่ทึงบัดมุ้งหลังคาจะเป็นน้อยอ่ะนี่มันก็หุ่มแล้วบ่ได้บัดต่อฮามุ้งแดดที่นะอยู่ทึงน่ะปลดเกือบได้บ่ใส่เกือบเลยได้ใส่เกือบพอใบเลยปลดเกือบมุ้งได้บ่ ต้องต้องสิเกือบพายหลิงอยู่เกือบพใบพอดีเนาะพอดีตีนโพ้งเนาะมันแห่อนห่อนอะไรอย่างนี้เนาะมันบอลลูแก้วงบเพื่อนน้องหลานี่แล้ววไปเลยบ่มาแล้ววไนเลยหรือบ่ยังโบทันหูน้ำทั้งโบจิตเนี่ยทั้งโบเวียงเนี่ยจักคือสมดประสมประสานโดยโอ้ว่าตัวตัวนี้โบจิตก็มาแจ้งว่ามีมีปูนมี เหี้ยไซมีปูนมีแห่มีไซโดยมีอ้เล็กเล็กสๆคันอืมอะได้บบนั้นแต่บกบกเนี่ยยังบัทันได้มีค่ะสิมีมีมีมาลำหลังหมดดอกอ่าสิมีมาอยู่ดอกเนาะหอดกันนี่หละเอาสาธุดีใจน้ำน้องหล่าพร้อมเลี้ยพร้อมกันเบิดเลยคักอยู่ดอกเนาะโดยเห็ดแบบเ์าัวว่าเนาะโดยโดยอ่าดงอนเลย ก็คงบุญคอยจีคอเมานะจากมือเจ้าเฮ้เจ้าเอาตู้เอาตู้มาด้วยเจ้ามีตู้อ๋อแกใส่รถมาเลยนั่นแะอ่าเออมาให้เบิ่งน้องจอยพ่อหนึ่งจังหวัดเนาะอ่าครอบหครอบเพิ่นข้างแน่ได้จน้นมาเปิดตู้ติมเติมหน่วยพวกนี้เหตุน้ำผัออ่าบัาเฮ้ยถงละยืนดองนี่มันเอามันเออมันมันถือกับตัวนอก บผสมอุปสานกันเนาะทางั้งหมดเนี่ยเจ้าเอาขึ้นเอาขึ้นวิทย์เสาวิทย์เลยเอาเอาปลายแหลมมันตุมันอยู่ในปลายแหลมเลยดิ้ดิ้งเอ่อก็ไมันได้ปลายแหลมก็ไม่นะก็โอเคขี่เลยเนี่ยมีเพชรบุรีมามันมันช้าที่ชุดและช่วงขึ้นโค้งหลังคาเนาะเฮเทือนเนาะอมีมีเพชรโยนโยนขึ้นด่าตัวนี้บอกผมไว้ เอาน้องสวยสบายดีเด้อน้องสวยดิอยากได้อยู่ว่าอยู่ทางได้น้องสวยคำเห็ดนี่บนบนเจ้าโจดรถนั่นแหละ้อโยนโยนโยนสมด้าเฮ้ยเจงชนะเลยบ่หน่าเลยห๊อสมด้าเลยน้องจ่อยเด้ยนี่น้องจ่อยเดี๋ยวนี่ฮะแกงชนะน้องดาวเลยนี่ยันให้น้องดาวบ่มาดน้าบางใดนี่เนาะ เออเราชก็กชีดิงวอดิหงเพื่อให้มันเที่ยงบอ่อเอาเปนี่ยนะอันน,น,อน,น,น้องช่วยมีข้าวดีมากเลยบ่อลุงแกว้วพอพอแต่ทับทามมือ่ซื้อทับทามอน้องชื่อน้องโจ้จะได้บ่วะน้องช่วยนี่น้อยใจเป็นบ่เห็นมูได้ละนั่งจะตองบ่ได้เนาะจะทำทำฝนว่าบนวใจเฮงดีดีใจสั่งดีใจ แต่ว่าเวลาหม่บาจู่เน่ยักไห่ผู้เดียวเนาะเขาเสียใจเนาะก็เป็นยางก็เป็นยางมันหนักมันหนักชิมีมากอีกรอกให้อันสองลังสามลังแล้วคือว่าเพอร์เัอนมาพร้อมกันรลดแห้งคักปันยังที่หลังบาทเนี่ยป้อเด้เอาเดี๋ยวอัปเดตเบิ้งเฮือนของอน้องหล่า Còn phi chắc chắc man sao nắm nơ thi... Nhắm nhau rung nhắm rung luôn một nọc ninh nắm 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 รัดอันพอพอถึงบนสะพานนะเล็กอ่ะถึงบนสะพานเอ็นบ้ถึงเจ้ากระพับก่อนกดจะไม่คือหรืไว้พับพับก่อนเลยเด้อเน่แห่นเลยเด้อก่อนคือแล้วก็ดำจองไว้อีกอันนาดเล็กกว่าน่ะพอก่อดกดขักแล้วเล็กอ่ะเออเห็ดเห็นคือนเคยจะเห็ดตัวนั่นแหละล่ามเลยเห็นขึ้นตัวนั้ มีหรืเป,เปลี่เิเกต่วจะนอนพี่พ่อคืนนี้กะโดยเอาไปตั้งกลางๆลวเอาเชื้อู่น้ำขู่ขู่ก็มีหลายอย่างนี่แหละยันจนตกต้วนี้แล้วบขุขายันจตตัวนี้แล้วบขุขมันเป็นยังมัน,กนแกนแห้งบ่บเลยเหนียวไม่ยังอันนี้นะไเปื่อย เมื่อเปือเ้อโดกแดงเ่ยชุดยอดและเหนียวอเหนียวกูหมูอะตอกละคดตอกละคด,ดเลยบปล่เหนืย่ยเมนได้ด้วยไ,ได้ไม้เครื่องเมื่อเปื้อนติดขักแล้วุยอดเหนียวทอดไข่ตำมะหุงขักได้มือนะนี่น่าสวยหามะหุงมันตำทอดไข่ตำมะหุงขากได้เนาะโอ้ มีมีบ่คนขายอยู่บอกบางฮุงฮะเรื่องกระซำบังหุ่งนี่เขาไปหาคอก็ได้ว่าะน้ำบาดเรื่อชื่อหรือเปล่ตําเองบ่คือให้เขาตําให้ท่านละตําเองเนี่ยคักเนี่ยตําเองว่ะตําเองก็ได้จดอกเอามาเป็นหมากได้เขาจักจักได้เขาไปซื้อไปซื้อน้ำผลไันงาเด้ชื่อหมากหมากหนึ่งมันกัดเรือกินแน่หมากหาพันหนึ่งนะหาพันสิบแปดก็นเขาไปซื้อนี่เจ้าจะคุกเจ้าก็นเขาไปซื้อนี่ห่วย khúc nâng thôi đấy nâng anh hà nào bây giờ tao tao gần cây tao đi bây khúc nâng nào bao nhiêu sao sao hả ờ thử cái này vô thật. cái dân vai giặt xếp này giặt hết yên e nè น้องดาวเรายัางใส่เสื้อแขนยาวส่งขงายาวครบสุดเนาะแต่ละคนบ้านน้องจ้อยนี่บบมักใช่โอ้สุดยอาตะปูเห็ดเอาบบได้บบเห็ดไปสิกะ,ะมาแบบใหม่อีกแต่ได้แปลกแต่แว่นเนี่ยนะมือนี่มายัางเห็ดมันนี่แปลกอีกบ้านเนาะน้องช่วยมแปลกแต่ได้หน่ลุงแก้วนี่เแปลกแต่ได้หน,น่มามาเห็ดเอาตะปูเห็ดแนวเจาะอ,อีกบ้าน

mừng lúc mừng lúc là chỉ chọn là đây thì nó ờ... oh oh ถ้าึมดูน้องสวยหอนบ่เออเย็นบ่เออนังดาวนั่งดาวลงมาจับเนาะึ้นขึ้นขึ้นมบุญลขึ้นเึ้นนไหมมามาอะไรบุตรหนี่ทุกทุกีุ่าบเคือกระดึบกระดึบมาอไบ่เหตูดึบลึบมาเปลี่นคอนติฮอนนเปลี่นออุไทร กล้เออันคือบูเห็นน้องน้องน้องไม้น้องชช้น้องไม้จักโทรมาบอกว่าจิ๋วหัวเออต่างเดียบบวเคยไปจักเนาะยันบวเคยแบบที่ไปจักเรียกว่าเป็นไข่บ่สบายจะได้ไปเยี่ยมเพิ่อกไปหาอนหาซอนบ่ ออ oh, หวยบ่อด้วยน้องเธอผู้บ่าวลายบ่อทางน่ะออผู้บ่าวขอกหาอยู่หยอกเฟินพี่น้องเลยเนี่ยเนี่ยปลาที่ตมของไว้เถะน้อไอ้ผู้บ่าวีด้หาใอ่พี่น้องเลยาว่าหยอกฟิน เผาได้เผาๆจะยอกแมน่นบ่อเ,เอ้าหยอกถือกระดีฉันเนาะหยอกถือได้ครับโอ้โหสไม่ห้างสาม่ห้งางห่งหานเจ้า<ย>ลูกจกคนนะค้นลูกแก่ลูกสี่คนบก่กห่านถือเฉยเพราะพี่น้องนะอเนาะคิดว่าสิยหยอกแบบหยอกเรลินแบบ แม่ะเลีแต่เพราะเราจังเอิ้นตอบเนี่ยเนาะเราเนาะเราก็โชคอายุเราเอ้ยเด้อที่สั่งหยอกว่าชอบชอบผู้บ้าไว้แล้วบ้านเราชนะเหนื่อยอะไรได้โสดพอน้องไม้ปะพอต้องไม้ดิเราเบาแล้วเราว่ากินน้ำกินน้ำขาวลายพวกย่างมีชาวบุมักบุมักวัวหรือน้ำใหม่ใหม่ตัวนี้แหละตัวนี้บ่เออใม่ตัวจอเนี่ย อืมสีนอไหม่ขึ้นได้แบบนี้ไปดี้ะตู้เนอะพู้พีนอเลยบบาเวียงฮองเด็กจะมาอยู่ห่มพี่เดี๋ยวว่าไก่ฉลัลักเนี่ยไก่ลังล้านเลยเอาปลายแหลมขึ้นปลายแหลมขึ้นปลายแหลมขึ้นถ้่ไก่ฉลังล้านสัตว์กินให้น้นองดาวเลยแล้วขึ้นลังล้านตอมันนี่ส่งให้สัต์เลย อึบอึบอึบเอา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 มันจะขึ้นขึ้นล่างตอล้วนเ่เอาเหอะไรบ้านนี่น้องจ้อยขึนแมน้องจ้อยน้องจ้อยต้องขึ้นแน่หะเอา โอ้เรากกระโตกระโตเบาเนาะพู้ใหญ่นี่เนาะเราเราเคยเออกระโตเบาได้นี่โอ้เดี๋ยวจ่อโอ้โอ้ยสำนี่เราสำนี่เราอันนนั้อันผิวปากใช้ฉเนี่เราเคยขึ้นกกทุเรียนพี่น้องเอาเอาตัวตัวสายสายขาวตัวนึงมาไปเสียบให้เขาจ่อในะเออจ่อตัวมุ่งุ่จ่อตัวนั่นมุ่หน้าขาวนะ โจโจโจตีลงเฉยแล้วไม่ยังตัวนี้ไม่เปื่อยเลือดเปื่อยดอกแดงไม่เปื่อยมันตอกบโเข่าบอยะเจาะโบเข่าโบยาเข่าแล้วอ๋อเธอไม่ไม่ไม่จะจักสปีดตัดยังเกือบโบเข่าบ่น้องน้องดาวหน้องดาวต้องช่วยอาการแบบอาการที่ว่าแบบขาชั่นนะบ่ได้เป็นบ่ค่อยเคยค่อยเคยขึ้นนั่นหลังคาเคลื่อนน้องไอเดีย ปาทุกตอนนั้นเนาะน้องลานี่แหละพาขึ้นนี่เดินขาสั้นเลยไดีเลยขาสั้นเลยๆขึ้นกับอันเบากเก้าน่ะอโ้ยขึ้นเพียหนึ่งระดับเลยบ่ขึ้นบอกว่าบ่บเก้าขึ้นบ่วกหลาเลยเฮือกันหลาชูงพอด่านี่แห้งชูงอันนี้เอาบึงคือต่ำบม่ได้ต่ำเด้อเออได้แล้วโอเคเขาน้องหลานี่แหละพาขึ้นเพื่อน้องไอเดียตอนนั้น่า บถี่กลางมันยามีมิติยิบยิบขอตรงเลยถอยอีกว่าอ่าถอยโอเคไม่ไมลเปือยบอกมันจัเป็นไม่ดิบอยู่บ่นี่นนะโดย พื้นนี่พื้นที่นี่พื้นแห้งล้มบปหรือเปล้เห็ดแด่นไปหรือเอ๋อพื้นเราพื้นที่ตึลมล้มแห้งไอง้เห็ดแด่นแน่นเห็ดแด่นเพราะว่ามันเป็นเป็นหน้าสฉลิมเนาะอยู่นี่เนาะก้อนใช้กระติกกินด้วยเทิงบ่เบิ่งยืนเบิ่งคือยืนง่ายคือแบบบ่ชยานบ่ชยังแทบป่ะวไปซิไปผิดไปไปเสียกาสันเดเดเด ชาชันเน้วขาจะชันขึ้นไปก้าวเบาก้าวเลยตอนน่ะคอยคอยกระชุนเลยชั่นเ้าจังชันช่วงนี้จะกระชุนัวนบุกขึ้นแนี่เจ้าเบิ้ลยกเราบวกลขึ้นก็ย่าขึ้นๆตัวนด้นเลยกระชุนบวกลุกขึ้นบวกขึ้นให้เล็กๆขึ้นเขามีวิชาโตเบาช่วงนี้นะเอามันโตนักแล้วอ้อสุดยอดโตโตไปเได้ได้เท่ยเก่งเก่งว่านี่ เงเลเงเโอ้จยุดนีนี่นงดาวนี่อันน้าวันนนนโม่ให้ถือทองนีเออจิ้ิก่นเลยอ้้องเยเนาะอาเดี๋ยวคลิปนี้กาประมาณนี้เดี๋ยว่าไปเตรียมการชื่ออันกิ้นวเทียงกยังก่อมื่อนี้นะอไขตหงมขอนไขตอมหงเนาะ บางฮุ่งนี้พัชิ์ไปซื้อให้มอบให้น้องจ้ให้บอจงย่ไปเตรียมไว้เราได <Billie S 2> มันจะไม่กระเทียัได้ได้นีนมไม่ได้่กับเป๊ปซี่เย็นๆโน้ยขัดมันยังเนี่ยหน้าบอหน้าอ่ะเนี่ยหน้าบอตีเอาะปนยังตีเอารถ ตีเอาไได้เพื่องไม่ตีเอานะานะอ่าน้ป็นอว่าแบมน่้องดยน้ชื่อตำหงมากนึง่งเอามาตำตำเองมันยังแซ่บตำเองนะมันยังแซ่บเอาชื่อมาเนี่ไปตำอยู่เพื่อนฮะจะเอามากินอยู่พี่ ด้วยว่าเพื่อนน้องเพื่อนน้องดาวมีคุบมีฉากอย่างครบเบดะบอมีแต่มักเน่าคกับพูดดีเลยเอามาเลยหันตนตู่้มหุงนะบัดสีเทียงก่อนตัไปเอาไว้ซื่เห็นาโ้ยอดเ็กเอา้ไอีเห็ดถอกน้ำเซเบอเนี่ย มาไปชอยเขาป่าเนี่ยคนมาชอยมะเด้มือล่ามือเรบ่ได้นหางเนาะมือคนก่อนลลางหรอบ่บั้อก้นเปลือยเนี่มันกะมันกะสาดเองมันกโอกเขาขุดนจับเอาจูาเลยแวนแวนโอเคอ่าพี่น้องไหนเนาะเอาบาดน้กะชี อาจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กันนอ่ะมันกะมันกะแดดมันกะยังเนาะพี่น้องเนาะแต่เดี๋ยวขอปิดคลิปอยู่นี่เลยพี่น้องเลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องจ้อยนุองแก้วในกับชิมงานในหลายคนน้องสวยน้องดาวน้องหลาผูอยู่ทึงผูเดีนนด๋ยวคลิปต่อไปเนาะสิถามน,นุองแก้วว่าอ่าเรื่องเรื่องฮะสิเริ่มสั่งเือน อาว่าสิเป็นอะไรต่อเนาะมันสิอา,ามีผลบ่เดี๋ยวพังคําตอบจากลุงแก้วน้ำกันด้อเพราะว่ามีหลายคนถามมาเนาะพี่น้องเนาะลุงแก้วฮับลายลังเนาะมันสิมีผลกระทบบ่เนะาะอาเดี๋ยวถามพังน้ำกันพี่น้องไอเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอลาไปก่อนฝากกดไลก์กดแชร์ไปก็ลังใจให้นพี่น้องสุดท้ายเดี๋ยวสิได้กล่าคำบาสบายดีพี่น้อง